มาสรงค่ะเมืเขาขา่อในข้าค่าพี่น้องจุ้มเงาหาง,สงเสงอจีวีใต้เฮาคขาไรมีตื้อตั้งหลีเสแลมาหอบทบยาปีจอ่อนตันเฮาค่าอันเป็นแกมโฮเป่าจุ้มปกป๋องวันน้องหน้าปังเฮาในคาแลตีอ่อนเอาพี่น้องเขาหอบทบเสียอุบอ้ต้องถามด้วยลองนาการหลายลองหลายอันในขาอ๋อ<า>มาสรงค่ะปีจ่าย่นตันขามางค่ะอาค่ะเอ่อขย้อนถามว่าจุ้มปกป๋องวันน้องหน้าปังเข้าใน,นออขาเนาะเอ่อ เฮ็ดมือเลยเป็นม้าในค่ะอ้าอค่ะมือเจ้าเจ้าแดงข้าค่ะก็เฮ็ดกันไว้เนอการก่อริกรายก็ให้เสต้าเนออค่ะมันตีอ่ำกว้างขังเอ้ในข้าค่ะตั้งอันกวนไต้กัวไต้เสียนมีนกเมืองสนั่นเหะของมาข้าค่ะเนซุ่มก่อริกรายในในหลวงขาค่ะเน็เขาซำเรียไว้อันตึกขึ้นชั้นซ้อมพวกเขาย่อ้ยงชั้นซ้อมในอเขาดีกว่าตั้งเลยเนอ เอออย่าไปให้เลยเพิ่งพิษตัางมันเหี้ยอะไรครับพวกอะไรมาเพ mm. ิ farther farther ่น oh ผัวนหกก้นหวานก้นเมืองเขาในเขาวนสนให้เล่เขาคาสองไอ้กล้องซานกันทั้งจุ้มไต้ก็ได้เสียนมีอยู่นอกเมืองอันที่ทั้งตึดจันกว่ากับปันปังพึกข้าสังห้าในเล่เขาคาแล้วสูงกว่านอกเมืองหนึ่งจุบในอันทั้งสุดที่เขาคาเอาสูงกว่าแปดกอให้ในคาหนึ่งหนึ่งปลายในหนึ่งปลายหนึ่งปลายในเขาคาเอาสูงกว่าสองกอเนี่ยมันเดี๋ยวมีปลายอยู่หลีปลายพวกป๋อง อ๋ออ่าไปปิงยาอ๋อไปอยู่ลีย์ที่ไหมคะอันตั้งสุดๆค่ะเนาะอ๋อค่ะนาจูมาในมือไปปินมากค่ะใครในเอ็นข้างนอกเฮเลพวกให้เจ้าหน้าอ่ำในลวนจ้ในเพียวไม้เอาำปองเพียวไม้เอาในอ่กะขึ้นข้าวตังอ่าบางพึกในฮกเหลินปอกไม้์อ่ำในก็ในตั้งหูข้าอันข้าหม้อมานั่นในอันเชื่ออันกว่านอกเมืองนั่นซำขึ้นหาปันอ่าเจ้าตราหน้ามันเฮเลขึ้นวุ้บปองเมืองใต้เฮลิโอในเฮาคาสองว่า เอาลวงกว่าด้วยกูเวียงกูเวียงใน,น,นเมือ,องไทยปราชญ์หนังออ๋อ่าเพราะว่าการส่งสอนเมืองไทยปราชานเนี่ยเหมือนเึ่งหลังลังเธอเมืองนายหมอกใหม่เอ่อซาบกว่าใช่ไหมเนื้อหนองเนาะทุ่งเนาะเซวิ้งตอนตอนตีเขาขาใะนไหมเข้าขาเพิกงเกี้ยวกันนั้นเนี่ยอ่าตีไรกว่าแทงออกแทงโอโย่เนี่ยเขาขาเจ้าตาน้ำขึ้นจ่อยวันเขาพองเอ๋อ่าเขาก็ขึ้นอ่อนกันมือถึงตั้งเมืองกึ่งไรขา เฮ้เจะไหนควักวแผวตังมึงได้ประองวันนั้นพอสะซ้ำขึ้นไงยะจุ้มปุกปองเหมือนเจ้าหนังคูออค่หน่อคำเฮาในซ้ำปุกปองไอ้ทั้งจุ้มหนึ่งคันนั่นน้ำปุกปองเนี่ยมันเจาก็ปุกปองฮงเห็นออ๋ไปปีงยาป้าก้าห้า <c oughs> ส้ำฮวงเห็นเจอจ่าท่าเนี่ยมันก็ซ้ำ จ้าก็ทาให้อยู่ตั้งหนึ่งเนี่ยข้าสองไก่กับมือกล้องยากันกันนันเหวก็เพราว่าอ้าพวกนั้นแท่เข้าในเอื้งอ่านเข้าคำเหมือนกันดูแต่ถ่มีห้องเห็นไตวันนอกเข้าคาก้นวันนอกหน้าปางเข้าคาอย่าไปอึบการสอนการเห็นไปปีญญาในเลยเขาคาว่าเขาเขาอุบกันด้วยอีนึงฮื่อเนี่ยเาขาสองลยมาอุบ ด้วยกันกะทีน้ำรานเหอ๋อ้ข้าสองว่าตกลงกันพวกนั้นเขาถูกดีเลยพอจุ่มเนาะเนี่ยอ่าจุ่มข้าในมาพอว่าจุ่มปกป้องวันเอิงซึ่งได้เนี่ยเขาคำมาพอดวิ่งโดนที่มือสองเหีงไปสิบสองค่ะอ่อตาติมาเตตังจุ่มข้าในเขาข้าสองเลยผิดเหมือนเส้นหนังอันเป็นผู้ใหญ่ พูดหลวงเขาขะผู้หูผู้หันเหมือนเจ้าชงาใจของทุนเขาตาก,กุ้งชาใจสั่งเพเขา,า,าสั่แทงใจสั่งอายเขายำเจ้าจสั่งขาเขาในขา้าขามา,าหบกันก็นดีวิ่งหลวงตนที่ในมือสองเหงไปสิบสองและเก่าเหืินเฮแล่หันต่อถึงวันมาในในขา้าขามีเติเลวา่า มีข้าวดาังหกปีข้านอข้าวขาให้สั่งมาเพราะฉะนั้นในจึงเลยว่ายัองอ่านเท่าในก็ตดัดอีพวกปองมันก้นหนุ่มข้าค้านั่นคะนะ่ะดเนาะอ๋อค่ะอในเอิองในย่องในปอกในวนันเหอแลใครจะปั่นเขาว่าอะไรขึ้นใหญ่ไหมซสูงแมนสิแลในข้าวดังหกปีในก็เลยเฮ็ดเจ้านายมากข้านออ๋อค่ะอ๋อค่ะก็ในใครย้อนถามแทงป้าว่าแต่เท่าที่เฮ็ดเจ้านายในสำหลวงเงินต้องค่ะเหรอนออ๋อค่ะทำอะไรตั้งกำจ่ายตีเหล่าพองเลยค่ะอ๋ออ๋อมือเจ้าเจ้าได้ข้าค้าตั้งกำจ่ายได้ก็ ในนกมึงกำบันำนำขันเนาะข้ก็มันอเอข้าการเฮ็ดเหนเขา้าขามไปไมีน้ำเลยถึงดีว่าเนาเ,นเข้าดั้งหกปีเนเขาตรงตื่นเฮ็ดเหนวันในมีไม้เ,าเนาใน ในซุมอู่ก็จอยมาค่ะเนะไรก็จอยมาอัตราก็จอยมาอ่ให้สังไห่จอยมาชายชิมก็จอยมาชายชิมเดี๋ยวมาจอยปุกปองปันจ่องเฮาลุมเฮาจังไหนค่ะอ๋อเหนออ๋อค่ะอ๋อค่ะในก็เลยว่าเป็นเข้าใจเข้าข้อไอ้จอยเขาเขาเนาะก็ในก้นอันดีผู้จอยหับกันในจุมเขาค่ะรู้มีหมอกหลายก็ค่ะล่ผู้จอยหับกันข้าในในี่มีอันผู้อย่าก้นหลุงได้เด้ในมีข้า่ะ เจ็ดเปดก็คันเนาอคำแน่นอ,อันเทาคาเลยพึ่งแห้งใจงน้ำหนาๆในแท้เทาคาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกก่อนเทาอันแต่ี่เป็นผัวเทากว่าเมื่อหนะเหมือนเสื้อหนังก้นไหล่ปวยเอ้าเช่้ในเทาคาเอาส่งกว่าก็ดีอ,อันปุกปองบันเทาอัานอสอนบันปังพึกเทาอ,อ,อันออน่ะทิชชู่ถ้วยหนิ่งเช่้ในคันเนาอผู้ปกครองเขาคาเลยส่งเมืองไทยที่เหลือแต่เขาสัมคายมาพวกไอ้ก็ดีเหมี่ยมยอเล่ หนึ่งจุบหนึ่งจุบในห้องคารเลยสูงอันหนึงน่งสิบหนึง่งสิบทันนั้นก็มังจุบกว่าหนึ่งเช้าอันนี้อันนั่นรวนหนูมมาห้องคาร์พวกป๋องพวกนั้นพวกลุงมาเนี่ยขึ้นไหลปลามาเง,นงินเหลือนก็เหลวพวกเยาก็ท oh. ำทีเลยลุงทัดด้วยจ้ำวันนอกหน้าปากเขา oh. ะกะเลยไปมีห้องเห็นะกะเลยมีย่งเอาทำที ช่ำหลูใครเลยตั้งจอยแถมสังเจากกันในห้าคาไลเก็บข้อมมุนเฮเลยส่งปันถึงดีเจ้าต่าน้ามันเฮเลยเจ้าต่านา้นา,า,นามันจอยห้าม้ามืาเรียกว่าไงก็หนำห้าขาในห้าคาฮงเฮียนดังเสียงเนีน้ยนะปีหลายปีในห้าขาส่งมากขึ้นกั้มแจมคอตาดีหยิบตืนนะฮวงเฮียนทั้งพวกกลุ่มเป็นปีเป็นปีในห้าขาได้จอยมาสามปักสามสิบแปดห้าลังเอาค่ะยอะกว่ากัมในฮวงเฮียนห้าขาจอยพวกป๋าแนวมีสิบสามลังค่ะเนาะอ๋อค่ะอันรุมอ้อสองป๋ ราสองข้าว่าซ้ำเฮ็ดเฮ็ดว่าอาวสองสองหลังค่ะอันนี้อันเยอ่ๆในเดียวขาคาไม่น้ำรันด่วนขาคคาก็เรียกว่ามิูวเป็ี่ยชืบอขาคาได้เล้วอ๋อเะไรว่าน้ำมากค่ะอ๋อเะไรว่าน้ำมากค่ะอ๋อค่ะกำในซ้ำในข้าเลยตั้งกำจอยแถมดีนอกเมืองไหนค่ะสมัยใจว่าอันลองกำแถมเขาในเขาได้กำแถมข้าลยเข้าวยาวอยู่ค่ะห้าสั่งเจ้ว่าวันหนึ่งว่าเพวกเขาอ่ำกำแถมยาวในข้าวตีเฮ็ดกว่าห้างกว้เขาในจังตีเป็นอะไรอยู่ค่ะห้าในเขา อ่าใน่แน่ิไลย,ย้อนตั้งหันตั้งหันพี่น้องแต้เฮาเขาเมื่อเหลีาายวในในอัานาเขาขับไปถึงในที่อัน,อนผู้ปองปิ้นไลแลอันเป็นเสถีหนอนผู้มาเข้าคานะกคู่นาเวงจ้นในก่อเขาขับไปย้อนถึงตัวยกมัมก็บุวาเสงหื้อในอการหมังมิวในเขาก็กิงใจขันหนอาาการการไต้เฮาอันติลู่นมันนำหนาในเพราะว่าเขาขาย้อนตั้งสวยแถมนอกเมืองใน,น มันกอมีปักมีเปลือไงและบนก็ดซอยด้วยปันห้องไรน,นี่ออเอาขามาเหลียวแท้ เออตึกเออใจเตั้งนอกเมืองซอยแถมมากไปอันว่าซอยแถมไรอ่ำซอยแถมไรในพวกเขาคำมาตัวยนเขาปุกสั่งไรก็หือเขาจอยไรก็หือการป้ปี๋หยาวันนอกเขาในหนังเป็นเขาสามาจอมเขาทิกๆก็อยู่ก็ยึงเหยอะมาทิ้ดๆคำมาเหลียวมาเหลียวในอันมากขึ้นมาเขาแทงกั้มททงจุ่มในตูเขาก็มากวนเขาก็มาเงินเขาก็มาในเอสโตเนียค่ะเอสโตเนียค่ะอ๋อค่ะอตูเขามาอ๋อค่ะเพราะฉะนั้นแน่ไม่ใจค่ะเนาะค่ะคาทำเราไม่ใจน่ะของ่าเป็นก้นนอกเมืองคำมาจอยเมืองเขา พ่อนีมันได้เป็นราการมากรได้ห่เน,นี่ยเนาะก็มึงเขาได้ก็ตอนเลยพ่อนีน้ำมาเนี่ยซ้ำล้อมไม่เจอน,นะ,คะน่ค่ะนะสั่งซื้อว่าข่มจอยมาวันหนึ่งเลยค่ะทำกูเขาตีลยกึศกะห่ากันเท่าแน่ในล้อมไม่เจอจางไหนค่ะอ๋ะอ,ะ <c oughs> ออ๋ออันนี้ได้คาถังได้ห่อมจังกึศอ่ะอ๋อค่ะ,ะกออ็ไปสั่งในตึกใจอย่อแห้งในเมืองเฮเลยไปเลยกว่าจูเขาเจ้าไงคะลูกสั่งมาากว่าในเดขาก็มีอยู่หลายค่ะเจอเจอก็ไปหางกันไปปีใหญ่เนี่ยมันมันลำลองสิเป็นมดอันนั้นกูก็ก็ป้อง ใช่ค่ะเ,คเพราะคนหนุ่มเขามีตั้งหูก่อนเมื่อนะเอาเอ่อคือได้เทาต่างตีขึ้นใหญ่เลยขนาดน้อนั่นค่ะอ๋อค่ะอ,ะอคะก็ในคขย้อนถามเทียงคอหนึ่งเป็นคอลื่นสุดค่ะเนะเาะอ๋อค่ะตั้งหยาบผุดเนื้ออันเท่าคารายเหตการตรงหนึ่งในเฮลเลย์ังอันสูงสุดเท่านัอนค่ะ,นะเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะ,ะตั้งหยาบผุดในมันมีเซิรอไหนเทาเหตการเอ็นจีโอในคำพ้องในหันถึงว่าผู้เปิ้ลมีน้ำตอนใน เปิ่นมาเฮ็ดปันเฮาในเขาว่าเนาะเออบางทีก็เขากว่าในหยาบเต้ๆค่ะหยาบซึ่งเฮือะเนี่ยกำพงว่าเขาจะในเฮ็ดกิ่นงเอออันนี้ค่ะมันนักมันมันมาหยาตุ่มยอนหูเจอเานาะค่ะเนาะเปิเรือเขาคาขำตุกคาเฮ่เนาะกระปันขิงปันยำเฮ่อ่ากัดจอยวันเนาะเขาเนี่ยอันนี้มันเป็นอันมากข้องคำมีตังหยาเผืนในจ่าเขาเลย บางทีนะครับใครกัดจ่อยจ้าใครเข้ากับเจ้าค่ะเออ,อเขาทำอะไรยินคนดังกามาเสมมาโซนอ่ะอาผู้เอ็นจีโอมาในสู่ หยับจะชัวในเปินกั้มสมมาทุกข้ามวดในเชื่อวันนอกเขาในเปื่อตื่นไปป่องใสข้านอกำแหญ่ตับลมวันนั้ผู้ปกครญาติ้นนั้นในข้าวขาคอในมีตังหยาบอันหนึ่งคาไต้นหนาอันเป็นชังค่า้าวาเน้นน้ำนตัวไว้ค่ะมันกีนเน้อมันเห็ดกีนเน้อมันเป็นการอัเป็นยาติาาในแต่มันดินเนื้อตัวกับดัน้ำเดนน้ำเนื้อตัวกับดังนาให้ขนอข้าขาพนค้ะป้าเงกอรีเป็นชังข้าวขากอยับก็ตีเห็ดููคฮะอํายับก็ตีเห็ดูค่ะ อ๋อค่ะกัในก็ลื่นสุดนน่นค่ะนะี่ยยัองอ่านเฮาตีต้เตะทางอีดหนึ่งเหวี่ยและคอฝากถึงปุณดาพี่น้องผู้ปันแห้งเงาหางสิงห้องหนค่อาอคใครฝากสังถึงในหมอกลานปันอีทค่ะอ๋อเ้าเขาว่าออกัณ อันนลำองเชื่งว่านั่นใครในเมืองแต่ในตั้งหูตั้งหันเฮ้าในก็มันดึกลูตั้งน้ำในกูก็กูก้นก็อ่อนการปองสังเฮ็ดขึงห้างผาห้างมันกูผายกูไปแลยเขาขาดบางทีอ่านห้ามห้อมืออะไรกันเซต้าก็เขาขาดถูกปันแห้งกันสังวามาจ่อยกันเฮแลหนังหือเขาขาดได้ขึ้นเยอาปันแห้งกันอนไหนได้มันเป็นตื้อตั้งหลีตาเฮ้าแท้แท้ขาอ่า ไข่ผักว่าจึาหือกรลีเอาสติญาณให้อ่อนกันต้วยอย่าไปทอมพายเลีวบางอันก็เป็นเปินเป้นไข่เฮาหลีหือ้อเนาะบางทีก็เปิ้นสำไครเฮาขึ้นอย่าหื้อในอัน,นอในไข่ผักว่าอันในเสียวแลวหรือเส้นนั่นก,การเออ่กา,อการตัดใตเฮาขึ้นอย่าในกูลองๆในเออ่เฮาขาเฮ็ดสร้างอยู่ในในี่ก็เออ่เฮาขาเอาเอ็นเอาแห้งกัน เสื้อแถมคันใหญ่ๆน้ำน้ำสีกั๊มนไข่หมองรัดกันในขาเนี่ยหลี่ะอ่ะค่ะยินดีต้อนรับใจค่ะมาส่งค่ะ พี่น้องผู้บันแทงเงาหางเสงทีวีใต้ออนไลน์เฮาคาตั้งเสงค่ะวันเมือนในกอันเฮาคาไล่มาต้องถามปีใจอ่อนตันเฮาคาในในค่ะเนาะปุ้นดาติเลยพูดถึงเกี่ยวกับเลยลองนาการอันปีเขาเฮ็ดลองอันปกป้องวันนอกหน้าปาเฮาคานั่นแหละในเอามาฝากอนสพี่น้องเขาในค่ะอ๋อเลยสินั่นก็เฮ็ดให้พี่น้องเขาลฮู้ป้าว่าอ่าปุ้นดาป้ายปิญาณในในอใจว่าเป็นในโรงเฮมาเมียวเลียวก้อยอันเปิ้นปกป้องปันนั่นค่ะเนาะได้เวนอกหน้าปาโรงเฮนใต้เฮาคาปางสนลิกใต้เฮาคา ลองกูอันไหนก็พ่อขาคขาหมอไหนก็จะตื่นอะไรอยู่หรือเซนั่นป่อออกปนจันซิบเย้ายังติจังมีตื่นตั้งกว่าเฮนหนกเมืองลยเทียงลูกกว่าไหนก็เป็นเขาเงาลีบุญดาปีน้องเขาตั้งเสียงจื้ออันสงเล็บเห็นไผ่ตั้งหูตั้งหันในค่อเดือนั้นเลยจังเลยเอามาฝากตอนจู้ปีน้องเขาตั้งเสียงใน่ะบูญดาวันเมื่อไงก็ยินชมขอบใจถึงปีน้องผู้บันแทงเงาหางเสียงแต่ข้าคขาตั้งเสียงอันปันเอ็นปันแห้งลรแค่นอดปัสืบปันแห้งแทงตอนนาสีกาคายินชมขอบเจพร์ฟปีท้าค่ะเหมือน นน่นี่ท่านมาสุขา